อืม
สวัสดีครับวันนี้ชาวนาวันหยุดนะครับ มาพบกับ กลุ่มชาวนามืออาชีพครับ จากรุ่นสู่รุ่นครับ อยากจะสอบถามครับว่า หลังจากที่เราทำนาเปียกสลับแห้งแกล้งข้าวแล้วเนี่ย ส่งผล อย่างไรบ้างครับในชุมชน
เยอะมากครับส่งผล ส่วนใหญ่ส่งผลดีมากกว่าผลเสีย ผลเสียแทบจะไม่มีเลย ผลดีก็คือเปียกสลับแห้งแกล้งข้าวก็สอนให้ชุมชนสอนให้ชาวนาเพื่อนเกษตรกรด้วยกันนะรักกัน
ใช่รักใคร่กันมีอะไรก็สอบถามกันได้เออ
ใช่ ก็แต่ก่อนนี้ก็แย่ง ไม่ใช่แย่งอะไรครับแย่งน้ำใครก็ต้องการน้ำต้องการน้ำเพราะว่า
<laughs> น้ำไม่เพียงพอหน้าแล้งอะ
ทุกคนก็คิดว่าทำนา ต้องใช้น้ำเป็นหลัก
ต้องใช้น้ำเยอะ
ใช้น้ำเยอะข้าวต้องการน้ำแต่คราวนี้เรามาทำแบบเปียกสลับแห้งแกล้งข้าว ตรงนี้ปุ๊บ ช่วงระยะแรกๆก็ไม่มีการตอบรับก็คือว่าเหมือนเราทำเหมือนคนบ้า แต่ตอนนี้
อืม
คนบ้ากำลังสร้างเมืองอยู่ครับ
ทำอยู่ไม่กี่คน <laughs>
ไม่ใช่พูดให้ขำแต่มันคือความจริง
เออ
ชาวนาทำนา แต่ก็ มันเหมือนกับชาวนาก็เหมือนนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งอะ เดี๋ยวนี้ตามความคิดของผมนะ เราก็ต้องทดลองไปเรื่อยๆทดลองมันก็มีโรคใหม่ๆมาเรื่อยๆอีกเหมือนกัน
อืมอืม
แต่มันก็ไม่มีที่สิ้นสุด แต่ถามว่าเปียกสลับแห้งแกล้งข้าวได้ผลยังไง ก็จากรุ่นผมก็มารุ่นน้องๆก็น้องๆต่อไปอีก
อืม ครับ
เขาเรามาทดลองทำอยู่มันก็ได้ผลทุกคนนะ
ทำนาต้องพัฒนาขึ้นไปเรื่อย
ปัญหาการแย่งน้ำ ค่อนข้างหมดไปแต่ก็มีบ้างคือคนที่เขาไม่เข้าใจเขาก็อยากจะได้อะอยากจะได้เขาต้องการน้ำต้องการน้ำแต่คราวนี้
ๆเอาน้ำตลอด
คนที่รู้แล้ว โอ้ยทำเปียกสลับแห้งการแกล้งข้าวเนี่ย หนึ่ง ประหยัดปุ๋ยประหยัดยา เราจะใช้สารเคมีบ้างก็เพียงเล็กๆน้อยๆส่วนใหญ่จะเป็นพวกวัชพืชเป็นส่วนใหญ่
จากวัชพืช
แต่ถามว่าเรื่องพวกยาปราบศัตรูพืชอ่ะคือหมายถึงยาฆ่าแมลงอะไรเนี่ย เราหันมาใช้น้ำส้มควันไม้บ้าง พอเราปล่อยให้นาแห้งต้นข้าวมันก็จะมีความแข็งแรงคือมันจะอดอ่ะมันจะอดอาหารความต้านทานก็จะมีอยู่เยอะ
ความต้านทานโรค
พอเราให้ปุ๋ยเข้าไปมันแบบ อย่างที่คุณซุปเคยเล่าให้ฟังว่า เคยพูดว่ามันเวลามันอดอ่ะคนเรามันหิวอ่ะมันก็อยากจะกิน
อืมอืมอืม
ฉันใดก็ฉันนั้นเหมือนกันผมไม่เชื่อเขานะทีแรกผมไม่เชื่อผมก็ทดลองจริงๆมันอยากกินมันหิวมันพอเราเอาน้ำใส่ปุ๊บเอาปุ๋ยใส่มันก็รีบกิน
เออ ใช่
คือ มันอาจจะไม่หมดแต่มันก็กินค่อนข้างหมดอ่ะมันกินเต็มที่อ่ะมันก็อิ่มอ่ะ มันก็เหมือนกันนั่นแหละตรงนั้นนะผมความตามความเข้าใจนะ บางทีเรา อยากจะบอกชาวนาบางคนว่า ให้สังเกตอ่ะ ผมจะพูดอยู่ย้ำๆอยู่ประจำให้สังเกต ทำไมที่เขินทำไมที่ เปียกๆแห้งๆทำไม ข้าวแกล่งดีน้ำหนักดีได้ผลผลิตที่ดีกว่า ที่ลุ่มๆตรงเนี้ย เอามาใส่ใจดูคิด แล้วก็มาทำปฏิบัติตาม ไม่มีปัญหาเลยครับ ที่ทำมาคือจากผมแล้วก็ต่อไปเรื่อยๆเนี่ย ที่เขาทำมาส่วนใหญ่จะได้ผลหมด ครับผม
ครับผมขอบคุณมากเลยครับ
ครับผม